เพียวอัจฉราพรคงยศนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยถือเป็นความภูมิใจของแฟนกีฬาทั่วประเทศครับเพราะว่าเธอเนี่ยรับใช้ชาติมานานถึง 11 ปีเต็มครับเธอเป็นใครและโตมาอย่างไรเราจะไปเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับอัจฉราพรเนี่ยเรียนประถมครับที่โรงเรียนชุมชนวัดปันนารามอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับโดยอาจารย์คนแรกของเธอมีชื่อว่าทวีพรทิพย์พิริยพงศ์ครับท่านเห็นโครงสร้างร่างกายของอัจฉราพรที่สูงกว่าเด็กทั่วๆไปก็เลยไปขอคุณพ่อคุณแม่ครับลองจับเพียวเนี่ยมาเล่นวอลเลย์บอลดูไหมครับซึ่งนั่นก็คือครั้งแรกที่เธอเนี่ยเข้ามาสัมผัสกีฬาชนิดนี้ครับด้วยพรสวรรค์เชิงกีฬาครับทำให้เธอได้ย้ายไปเล่นที่โรงเรียนบ้านขอนหาดที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชเช่นกันนะครับโดยโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยมีอาจารย์สมยศพงษาปานผู้ชำนาญในการปลุกปั้นเยาวชนไปสู่ดวงดาวเป็นโค้ชอยู่ด้วยครับอัจฉราพรเนี่ยต้องอยู่ห่างจากพ่อแม่คือต้องย้ายอำเภอมาเลยนะครับและก็มากินนอนที่บ้านอาจารย์สมยศแต่เธอเนี่ยไม่ยอมแพ้ครับเธอเป็น fighter เต็มตัวและในที่สุดครับก็ได้รับทุนการศึกษาจากโรงเรียนรินเดชาที่กรุงเทพมหานครครับชื่อเสียงของอัจฉราพรเนี่ยโดดเด่นตั้งแต่เป็นเยาวชนแล้วนะครับเธอมีส่วนสูงที่ไม่ธรรมดาก็คือ 180 เซนติเมตรนะครับซึ่งสำหรับเด็กไทยเนี่ยชั้นมัธยมก็ถือว่าเป็นไซส์ที่หายากครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมี skill การกระโดดที่สูงมากๆครับก็เลยเล่นได้ดีทั้งจังหวะตบและจังหวะบล็อกครับอัจฉราพรเนี่ยติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกตั้งแต่อายุ 17 ปีครับในรอบ qualify โอลิมปิก 2012 ที่ญี่ปุ่นซึ่งแม้เธอจะไม่ค่อยได้ลงเล่นครับแต่การเป็นเด็กอายุแค่ 17 แล้วได้อยู่ในทีมชาติกับทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญที่สุดก็ถือว่าน่าทึ่งมากๆแล้วนะครับหรือว่าในรายการ World Grand Prix ปี 2012 ที่เมืองหนิงโบประเทศจีนครับเกมคลาสสิกที่ไทยเนี่ยบุกไปเอาชนะจีนได้ถึงบ้านเกมนั้นอัจฉราพรก็ได้ลงเล่นนะครับอีกหนึ่งเกียรติประวัติครับที่ยิ่งใหญ่ของทีมวอลเลย์บอลไทยคือศึกชิงแชมป์เอเชียปี 2013 ที่ไทยได้แชมป์นะครับอัจฉราพรครับซึ่งเรียนอยู่ชั้นม.6 เธอก็ติดทีมชุดนั้นเช่นกันนะครับผมว่าหลายคนน่าจะยังจำกันได้นะครับว่าตอนที่เธอเนี่ยได้แชมป์เอเชียปั๊บพอเธอกลับไปที่นครศรีธรรมราชเนี่ยก็มีการเตรียมรถแห่สดุดีเธอไปทั่วเมืองนะครับซึ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยยังออกมาต้อนรับที่สนามบินด้วยตัวเองครับก็ต้องบอกว่าเธอคือความภูมิใจของคนในท้องถิ่นครับเข้าสู่ปี 2014 ครับอัจฉราพรเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้นและได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับดังกินโดนัทครับซึ่งในปีนี้เองครับเธอเริ่มสอดแทรกลงเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่บ่อยขึ้นกว่าเดิมและได้ลงแข่งขันศึก World Grand Prix ครับในฐานะตัวจริงด้วยสำหรับในสนามนะครับยิ่งอายุมากขึ้นฝีมือของอัจฉราพรครับก็ยิ่งเก่งกาจขึ้นเธอคว้ารางวัล MVP มาครองหลายรายการและได้โอกาสไปเล่นต่างแดนครับเริ่มจากที่อินโดนีเซียในปี 2018 และที่ตุรกีในปี 2021 ครับจากนั้นครับในปี 2022 นี่เองนะครับมีเหตุการณ์เล็กๆแต่ว่าน่าจดจำก็คือตอนที่เธอเนี่ยช่วยไทยเอาชนะบัลแกเรียในรายการ Nations League นะครับก็มีนักข่าวมาสัมภาษณ์นะครับปรากฏว่าเธอเนี่ยตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างฉะฉานครับโดยไม่ต้องใช้ล่ามสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมากว่าเพียวอัจฉราพรเนี่ยก็สามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆนอกสนามได้ด้วยเธอเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนนะครับว่าถ้าเกิดน้องๆเนี่ยอยากจะมาเล่นกีฬาที่เมืองนอกเนี่ยแค่เก่งในสนามอย่างเดียวไม่พอแต่ทักษะภาษาก็สำคัญเช่นกันนะครับข้อสังเกตที่น่าสนใจก็คือตลอดอาชีพการเล่นเนี่ยอัจฉราพรครับเธอไม่เคยมีเรื่องด่างพร้อยเลยนะครับตอนเธอเป็นเด็กเนี่ยเธอมีปลื้มจิตถิ่นขาวเป็นไอดอลและพอวันหนึ่งเธอโตขึ้นมาเนี่ยเธอก็กลายเป็นไอดอลของเด็กรุ่นใหม่อีกจำนวนมากครับมาถึงวันนี้นะครับปี 2023 ครับอัจฉราพรคงยศติดทีมชาติไทยมาแล้ว 11 ปีครับเธอรับใช้ชาติตั้งแต่อายุ 17 จนถึงอายุ 28 ทุกครั้งครับที่ลงสนามเนี่ยและก็มีธงชาติไทยติดหน้าอกเสื้อเนี่ยเธอทุ่มเทเต็มที่ใส่ passion เต็มร้อยทุกครั้ง ถ้าลองสังเกตดีๆนะครับบางเกมเนี่ยอัจฉราพรเธอจะทาเล็บ 5 นิ้วเป็นสีแดงขาวน้ำเงินขาวแดงเรียงกันเป็นสีธงชาติไทยนะครับแสดงให้เห็นว่าเธอเนี่ยก็ภูมิใจในความเป็นชาติอย่างเด่นชัดมากนะครับตลอด 11 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกับทีมชาติชุดใหญ่ต้องบอกว่าเธอเหนื่อยเพื่อชาติร้องไห้เพื่อชาติ และสร้างความสุขให้คนในชาติครั้งแล้วครั้งเล่านะครับดังนั้นกับดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับสมมุติว่าใครเนี่ยคิดจะต่อว่าเธอต้องหักลบเหตุผลให้ดีนะครับว่าคนอย่างเธอที่รับใช้ชาติมาตลอด 11 ปี คู่ควรหรือเปล่ากับคำตำหนิที่ไม่เป็นธรรมครับ